นี่เมื่อยผู้ใดก็จะแนม
นี่ครับวันนี้ดูหัวมันครับ
เดี๋ยวของใหญ่จุก
พันแขกดำ
เจอของใหญ่จุกเลย
นี่ครับพันแขกดำครับ
ฟันมวนว่าตัวตัวตัว
หัวดก หัวดกแห้งดื้อ
นี่ครับก็เขาใช้แมคโครขุด ครับกับอาจารย์ใหญ่อาจารย์ลุนครับ นี่ครับอาจารย์ลุนวันนี้ไวขนาดครับโดนของไหนมาครับ ดูครับอาจารย์ลุนเนี่ย ขับแมคโครครับ คนเจ็บมัน หัวมันตามไม่ทันอาจารย์ลุนครับ เรียกว่าตัดต้นพันธุ์นะครับแขกดำ นี่ครับนี่ครับ วันนี้ต้องรวมทีมครับ คือ คือตัด ตัด ต้นพันธุ์ด้วยครับก็เลยช้าหน่อย นี่ครับดูครับเลยรวมทีม อันหัวดีนะครับแขกดำ ช่วงนี้จะไม่เท่าไหร่ครับ ดูหัวหน่อยครับ พอใช้ได้ครับ นี่ครับ จะถึงเวลาแล้วครับที่จะปลูกเก็บเกี่ยว ดูตรงนี้ครับ ใช้ได้ไหมโอเคใช้ได้ครับ เดี๋ยวดู หน้า แปลงครับแต่ละหน้ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยแถวนี้ก็จะรกหน่อย หัวคงดีครับ นี่ครับ ตัด ทำครับแล้วต่อไปทันทีครับดู ครับ หน้ากลาง นะครับดีครับ ใช้ได้ครับอาจารย์ อ๋อนี่ครับพอใช้อย่างนี้ครับอาจารย์ก็เลยครับ นี่ครับอาจารย์ยังใช้ไมโครจะแน่นครับ โอ้โหแขกดำครับ ต้องใช้ไมโครขุด
ไมโครที่ไหนบ้าเหล็ก
เหนอเขาเรียกไมโครแถวบ้าน แถวลพบุรีเขาเรียกไมโคร
ของมือกระตกย้ายมันทางแล้วมัน
อยู่ตรงนี้
ไปสามแล้ว สามก็ไปสาม ไปสี่
ครับจะขุดขุดขุดแล้วก็เก็บ อยู่แปลงนี้
หัวใหญ่มากเลยมันนะ
โอ้โหอาจารย์หน้าทำไมขาวจัง <laughs> ดูครับดูอาจารย์ครับเดี๋ยวให้อาจารย์กดให้ดู
เริ่มได้วันนั้น
ตา อาจารย์ครับ ดูสาธิตในการขุดมันครับใช้แมคโคร ก็ต้องตามหัวหน่อยครับอาจารย์นี่บอกว่าเนียบเลยครับ หัวขาดหัวอะไรเก็บให้เนียบเลย อาจารย์ว่าไม่ได้ครับไม่ได้โอ้แต่อันนี้ ดกแต่หัวเล็ก ดูครับ
คือมึงน้ำไม้กูสุดมองเด้อมึงไทย
ดูอาจารย์ลุนคล่องจริงๆครับอาจารย์ลุน แป้งดีไม่มีตกครับ ดูครับอาจารย์เจ็บอย่างเดียวครับหัวหลุดหัวขาด ต้องตามหัวหน่อย